โปรเจกต์ 6 Student Welfare Project โปรแกรมนำเที่ยวสำหรับนักศึกษาต่างชาติ นักศึกษาปกติ Student Tour Program โปรแกรมการศึกษาดูงาน ส่วนที่ 1 ความเป็นมาของสวัสดิการ มหาลัยราชภัฏนครปฐมเป็นมหาลัยรัฐที่มี 5 คณะ คือคณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิทยาการจัดการ คณะพยาบาลศาสตร์ และมีจำนวนนักศึกษาที่เข้ามาในรั้วมหาลัยเป็นอย่างมาก และยังมีนักศึกษาชาวต่างชาติ อาทิเช่นนักศึกษาชาวจีนเข้ามาแลกเปลี่ยน ทำให้ไม่ได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และยังมีนักศึกษาที่ไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย เพื่อให้นักศึกษาชาวต่างชาติและนักศึกษาปกติ ได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่ดูงาน ทางเราจึงได้จัดทำสวัสดิการโปรแกรมนำเที่ยวสำหรับนักศึกษาชาวต่างชาติ และนักศึกษาปกติ Student Tour Program การศึกษาดูงานนี้ขึ้นมา ส่วนที่ 2 เป้าหมายและขอบเขตของสวัสดิการ 1. เพื่อให้นักศึกษาแลกเปลี่ยนชาวต่างชาติและนักศึกษาปกติ ได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวและดูงาน 2. เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาชาวต่างชาติและนักศึกษาปกติได้ไปเรียนรู้นอกสถานที่ และช่วยเปิดโลกทัศน์เกี่ยวกับโลกและความแตกต่างทางวัฒนธรรม 3. ช่วยเพิ่มพูนความรู้เรื่องการเรียนการสอนและการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรม 4. เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาได้รับรู้แนวทางประสบการณ์การทำงานที่ประกอบการพิจารณาในการศึกษาตามสาขาที่เรียน ส่วนที่ 3 สวัสดิการนักศึกษาเดิมที่มีอยู่ มีรถบัสพาไปโดยไม่เสียค่าบริการ มีอาหารกลางวันบริการให้ระหว่างการเดินทาง มีวิทยากรคอยแนะนำระหว่างโปรแกรมการท่องเที่ยว ส่วนที่ 4 การออกแบบสวัสดิการนักศึกษาใหม่ 1. สร้างเพจ Facebook เพื่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและศึกษาดูงานให้กับนักศึกษาชาวต่างชาติ และนักศึกษาปกติ และจะมีช่องทางการติดต่อสอบถามรายละเอียด โดยในเพจนะคะเราจะมีข้อมูลดังนี้ 1. จะมีการรวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวและศึกษาดูงานอยู่ในเพจนั้น 2. เวลาเปิดปิดทำการของแต่ละสถานที่ 3. การเดินทางและระยะเวลาในการเดินทาง ส่วนที่ 5 เงื่อนไขการได้รับสวัสดิการ นักศึกษาที่จะไปต้องมีเกรดเฉลี่ยอยู่ในระดับที่ดี และต้องเป็นคนที่ช่วยกิจกรรมของมหาลัยบ่อยครั้ง นักศึกษาต้องมีความรับผิดชอบในตัวเอง มีการขาดเรียนไม่เกิน 3 ครั้ง มีจิตอาสาชอบช่วยเหลือผู้อื่น ส่วนที่ 6 สำรวจความคิดเห็นของนักศึกษาเกี่ยวกับสวัสดิการ ส่วนที่ 7 การสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้อง ความคิดเห็นจากนักศึกษาส่วนใหญ่ ความเหมาะสมของนักศึกษาส่วนใหญ่คิดเห็นว่า การมีนักศึกษาชาวต่างชาติจำนวนมากอาทิเช่น นักศึกษาชาวจีนเข้ามาแลกเปลี่ยน ทำให้ไม่รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และยังมีนักศึกษาที่ไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย เพื่อให้นักศึกษาชาวต่างชาติและนักศึกษาปกติ ได้รู้จักสถานที่เที่ยวและสถานที่ดูงาน เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาชาวต่างชาติ และนักศึกษาปกติได้ไปเรียนรู้นอกสถานที่ และช่วยเปิดโลกทัศน์เกี่ยวกับโลกและความแตกต่างทางวัฒนธรรม ส่วนที่ 8 ข้อเสนอเพื่อการพัฒนาสวัสดิการนักศึกษา ความเห็นจากนักศึกษาส่วนใหญ่ จำกัดจำนวนคนที่สนใจจะไปดูงาน ซึ่งคนสนใจมีมากแต่มีจำนวนจำกัด ระยะเวลาน้อยเกินไป การเดินทางมีการจราจรที่ติดขัดทำให้ไม่ถึงตามเวลาที่กำหนด